สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับไนท์นะ วันนี้ไนท์จะพาทุกคนมา เที่ยวทะเล ซึ่งอันนี้จริงๆมากรุงเทพครั้งที่2ครั้งแรกมากับเพื่อน ครั้งนี้ก็มาคนเดียวไปเลยครับเพราะรู้สึกว่าเราอยากมา เที่ยวทะเลก่อนวันเกิดของพี่ พี่ก็เลยรู้สึกว่า เราอยากแบบมาเจอทะเลสักครั้งในชีวิต และตอนนี้เราก็ได้ ทำความฝันให้นะความฝันนั้นเป็นจริงแล้วทุกคนแบบ ได้เจอแล้ว เดี๋ยวจะเอารูปขึ้นให้ด้วยนะนี่ แล้วก็ อยากจะขอบคุณมากๆ Trip.com ที่ได้พาให้ไนท์มา เที่ยวทะเลนะ ก็ ถ้าไม่มี Trip.com ก็ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้มาไหม ซึ่งตอนนี้ไนท์ก็อยู่ที่โรงแรมนี้เลย บอกเลยว่าที่ไนท์เห็นโรงแรมนี้เพราะว่าสวยมาก แล้วก็ติดทะเลด้วย แล้วก็รู้สึกว่า สวย สวยมากชอบ ทุกอย่างที่มันแบบ บริการดีด้วยทุกคนแบบน่ารักมาก แต่เสียดายตรงที่ว่าไนท์ไม่ได้อยู่ห้องติดทะเล ถ้าอยู่ห้องติดทะเลนี่คือแบบ จะดีใจมากแต่ไม่เป็นไร ก็ได้อยู่อีกห้องที่ติดภูเขา อันนี้ก็ feel ดีเหมือนกันนะทุกคนบอกเลยว่า feel ดีมาก อันนี้ก็เป็นห้องที่ไนท์อยู่เลย จริงๆ ห้องเนี้ยมันต้องแบบจองมา2คนแต่ไนท์จองมาคนเดียวเพราะว่า เราไม่อยากแบบ รอเพื่อนแล้วกันเอางี้ เราอยากแบบมาเที่ยวทะเลด้วยตัวของเรามาพักผ่อน ซึ่งก็ได้มาพักผ่อนของจริงแบบ happy แล้วอะครั้งนี้ชีวิตมีความสุขแล้ว ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำนะทุกคน happy มาก ไปละบ๊ายบาย